ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตรา มี ห้า อย่างด้วยกัน ธรรมชาติ พื้นที่ผิว อุณหภูมิ ตัวเร่ง ความเข้มข้น ก่อนรับชมวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัปตันด้วยนะครับ แต่ถ้าน้องไม่อยากพลาดความรู้อื่นๆ เพิ่มเติม น้องสามารถติดตามได้ที่ ไอ จี Chemistry K หรือ Facebook เคมี K นั่นเอง ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่กัปตันจะสอนเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับถ้าเราเรียนเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไป อัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นจะมีค่าเท่ากับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนด้วยเวลานั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับน้องจะต้องดูก่อนว่ามันเป็นสารตั้งต้น หรือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ครับถ้าสมมติว่าเป็นสารตั้งต้นแน่นอนว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือการลดลงหรือการหายไปนั่นเอง เพราะสารตั้งต้นต้องกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของผลิตภัณฑ์ก็จะต้องเป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะผลิตภัณฑ์ก็คือต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาของเรานั้นก็จะแปรผันตรงกับตัว R นะครับก็คือ R นั่นแหละคือตัวแทนของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเลยนะครับโดยปฏิกิริยาเคมีก็จะขึ้นอยู่กับสารตั้งต้น และก็ผลิตภัณฑ์นั่นเอง โดย R น้องก็ต้องไปดูดีๆนะครับว่ามันมี R อะไรบ้างนะครับมี R สารตั้งต้นแบบไหนบ้าง มี R ของผลิตภัณฑ์แบบไหนบ้าง ซึ่งน้องสามารถย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับที่พี่พูดถึงความสัมพันธ์ของ R ต่อมานะครับ R หรืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถยนต์ครับถ้าสมมติว่าเราต้องการเร่งรถยนต์เราก็แค่บิดแฮนด์หรือว่าแบบเหยียบเหยียบแฮนด์ใช่ไหมรถมันก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ถูกต้องปะมันก็จะเป็นระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับก็คือมันจะสามารถกินระยะทางได้มากขึ้น แล้วก็ส่วนด้วยเวลานั่นเอง แต่ในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีครับมันก็จะมีตัวส่งผลของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี แต่มันจะไม่เหมือนกับรถยนต์ที่เราเหยียบคันเร่งแล้วมันจะเร่งได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือเป็นตัวที่รบกวนให้อัตราเนี่ยมีการเกิดเร็วหรือเกิดช้าได้นั่นเองนะครับ โดยปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่ออัตรานะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ปัจจัยหลักๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ออกข้อสอบบ่อยมาก แล้วก็น้องก็ต้องไปจำนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของธรรมชาติของสารตั้งต้นครับสองคือพื้นที่ผิว สาม คืออุณหภูมิ สี่ คือตัวเร่ง และ ห้า คือความเข้มข้นนั่นเองห้าตัวนี้นะครับเป็นปัจจัยหลักเลยที่น้องต้องจำย้ำย้ำย้ำยิ่งมากๆนะครับเดี๋ยวพี่จะไปทีละตัวนะครับ เอาเริ่มที่ธรรมชาติของสารตั้งต้นก่อน ในเรื่องของตัวธรรมชาติของสารตั้งต้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวปฏิกิริยาหรือสมการเคมีนั่นเองนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของสารบางตัวนะครับเป็นพันธะที่แข็งแรงเกิดปฏิกิริยาได้ยาก แน่นอนว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ช้า แต่ในขณะเดียวกันนะครับพันธะเคมีบางส่วนนะครับเกิดปฏิกิริยาง่ายหรือเกิดการแตกหักได้ง่าย มันก็จะสามารถเกิดปฏิกิริยาได้เร็ว เพราะฉะนั้นธรรมชาติของสารตั้งต้นก็ขึ้นอยู่กับสารตั้งต้นนั่นแหละครับว่าสารตั้งต้นเป็นสารที่แบบเออใช้ยากหรือใช้ง่าย หรือเป็นพันธะที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงแค่นั้นเอง ถ้าเป็นพันธะที่แบบว่าเกิดปฏิกิริยาได้ง่าย ก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะไว แต่ถ้าเป็นพันธะที่ค่อนข้างยากก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะช้าลงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสารตั้งต้นนั่นเอง ต่อมานะครับเป็นพื้นที่ผิวนะครับ พื้นที่ผิวนะครับจะส่งผลต่ออัตราแน่นอนนะครับ เอาว่าง่ายๆนะครับ น้องเคยเห็น น้ำแข็งไหมครับมีน้ำแข็งมือก้อนหนึ่งนะครับน้ำแข็งมือก็คือจะเป็นน้ำแข็งที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆนะอีกน้ำแข็งหนึ่งก็คือเป็นน้ำแข็งประเภทน้ำแข็งป่นในเซเว่นนะฮะที่มันเคี้ยวกรุบๆอร่อยๆอะฮะอ่ะถ้าสมมติว่าพี่โยนน้ำแข็งมือที่เป็นก้อนเบ้อเร่อลงไปในแม่น้ำกับน้ำแข็งบดที่โยนลงไปในน้ำอ่ะโยนลงไปแม่น้ำเหมือนกันทั้งสองที่น้องคิดว่าน้ำแข็งประเภทไหนนะครับที่จะละลายน้ำหมดก่อนกันครับแน่นอนคิดก่อนนะคำตอบที่ถูกต้องคือเป็นพวกน้ำแข็งบดถูกต้องไหมครับเพราะอะไรถ้ามันมีปริมาณเท่ากับน้ำแข็งมือแต่น้ำแข็งมือเนี่ยบริเวณพื้นที่ผิวของตัวน้ำแข็งมือครับอ่ะอย่างสมมติอ่ะน้ำแข็งมือมันเป็นลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหมบริเวณพื้นที่ผิวของน้ำแข็งมือที่จะโดนน้ำรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็นบริเวณแค่ส่วนนี้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำแข็งบดอะครับก็จะมีลักษณะคือโดนพื้นที่ผิวรอบๆนี้รอบๆวงกลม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 นี้ซึ่งมันจะมีพื้นที่ผิวในปริมาณที่มากกว่าดังนั้นมันก็จะมีส่วนที่ไปทำปฏิกิริยากับน้ำหรือเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการละลายความร้อนอะไรเงี้ยได้มากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นพื้นที่ผิวก็จะแปรผันตรงกับอัตรานั่นเองนะครับเป็นข้อสรุปนะก็คือพื้นที่ผิวมากก็จะส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยามากแต่ถ้าพื้นที่ผิวน้อยก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาช้าลงแค่นั้นเองครับโอเคไหมจบแล้วอันที่สองต่อมานะครับพูดถึงเรื่องของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิจะเป็นตัวที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยามากเลยเพราะอะไรเพราะอุณหภูมินะครับจะทำหน้าที่ในการเร่งพลังงานจลน์ของโมเลกุลนั่นเองนะครับในเมื่อโมเลกุลนะครับมีพลังงานจลน์เพิ่มมากขึ้นโมเลกุลก็สามารถวิ่งได้เร็วมากขึ้นพอวิ่งได้เร็วมากขึ้นก็จะวิ่งกันชนโป๊ะป้าโป๊ะป้ากันได้มากขึ้นหรือชนกันถี่มากขึ้นในเมื่อโมเลกุลชนกันถี่มากขึ้นก็จะส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นนั่นเองดังนั้นอุณหภูมิก็จะแปรผันตรงกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเช่นกันอุณหภูมิสูงอัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วอุณหภูมิต่ำอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะช้าลงนั่นเองครับอันนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยของอุณหภูมิต่อมาครับเป็นตัวเร่งนะครับตัวเร่งก็จะมีตัวเร่งกับตัวหน่วงนะครับตัวเร่งกับตัวหน่วงเนี่ยจำไว้เลยนะครับสิ่งที่ส่งผลเขาจะส่งผลต่อค่า อี เอ ครับอ่าส่งผลต่อค่า อี เอ ค่า อี เอ คืออะไรค่า อี เอ คือเหมือนเป็นด่านนะครับว่าถ้าสมมติอ่าว่าง่ายๆนะถ้าสมมติว่าเราจะสอบผ่านเราจะต้องได้ ห้าสิบ คะแนนขึ้นไปถูกต้องไหมครับ อี เอ ก็คือเหมือนเป็นค่ากำหนดว่าถ้าคุณจะเกิดปฏิกิริยาคุณต้องผ่านค่า อี เอ ไปก่อนอ่าอย่างเงี้ยครับเหมือนต้องผ่าน ห้าสิบ คะแนนไปก่อนนะครับแต่ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับจะทำหน้าที่ในการลดค่า อี เอ ลงครับหรือลดค่ามาตรฐานลงอย่างเช่นสมมติว่าต้องสอบผ่าน ห้าสิบ เวลาเราใส่ตัวเร่งลงไปอาจจะทำให้ครูใจดีมากขึ้นบอกว่าเอองั้นสอบผ่านแค่ สี่สิบ พออะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวเร่งปฏิกิริยาแน่นอนว่าตัวเร่งปฏิกิริยาชื่อชื่อว่าตัวเร่งมันก็จะต้องส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวหน่วงนะครับก็จะแปรผกผันต่ออัตราเพราะอะไรครับเพราะตัวหน่วงก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเป็นตัวขัดขวางทำให้ค่า อี เอ ครับสูงขึ้นก็จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาของเราเนี่ยครับช้าลงนั่นเองนะครับถ้าอัตตัวหน่วงนะครับก็จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาช้าลงนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเร่งสุดท้ายนะครับปัจจัยนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยที่ออกข้อสอบเยอะมากๆของมากๆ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 มากเพราะอะไรเพราะความเข้มข้นนะครับจะส่งผลต่ออัตราว่าง่ายความเข้มข้นเปรียบเสมือนจำนวนนักเรียนหรือจำนวนคนนะครับยิ่งจำนวนคนเยอะ มากๆมีแนวโน้มที่อัตราการเกิดผลิตภัณฑ์จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าพูดเป็นแบบ pattern ส่วนใหญ่แล้วความเข้มข้นมากก็จะส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยามากแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่ได้เสมอไปสิ่งที่จะต้องพิจารณาหลักๆเลยก็คือหัวข้อนี้ครับคือเรื่องของกฎอัตราคือน้องต้องไปดูก่อนครับว่าตัวไหนส่งผลต่ออัตราคือบางตัวนะครับต่อให้เราเพิ่มความเข้มข้นร้อยล้านแปดพันหมื่นล้านก็ไม่ส่งผลต่ออัตราเพราะมันไม่ได้ทำให้อัตราเราเร็วขึ้นแต่บางตัวใส่ไปนิดเดียวหรือเพิ่มไปนิดเดียวก็ทำให้อัตราเราเร็วขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสมการอีกต้องไปศึกษาในเรื่องของกฎอัตราอีกแต่ถ้าพูดรวมๆให้เข้าใจคือความเข้มข้นมากมีแนวโน้มที่จะทำให้อัตราเร็วสูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยของความเข้มข้นนะครับดังนั้นสรุปนะครับปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราเคมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะมีอยู่ห้าอย่างนั่นเองก็คือธรรมชาติของสารตั้งต้นขึ้นอยู่กับธรรมชาติของมันพื้นที่ผิวนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่ผิวมากส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยามากอุณหภูมิอุณหภูมิสูงส่งผลอัตราสูงตัวเร่งใส่ตัวเร่งเข้าไปทำให้อัตราเร็วเพิ่มขึ้นความเข้มข้นถ้าความเข้มข้นมากก็ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องอย่าลืมกลับไปฝึกฝนแล้วก็กลับไปทำตรงนี้ด้วยนะพี่เชื่อว่าน้องทุกคนสามารถทำได้นะครับพี่กัปตันขอเป็นกำลังใจให้แต่อย่าลืมทบทวนนะครับคลิปพี่กัปตันบ่อยๆนะครับในช่อง YouTube พี่กัปตันทำคลิปไว้เยอะมากนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วไว้เดี๋ยวพบกันครับปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยามีห้าอย่างครับธรรมชาติของสารตั้งต้นพื้นที่ผิวอุณหภูมิตัวเร่งและก็ความเข้มข้นอย่าลืมกลับไปจำกันนะครับ คอร์สเรียนเคมีออนไลน์ของพี่กัปตันอัปเดตใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด Chemistry Course Online Class น้องจะสามารถเข้าใจเคมีสอบเคมีได้คะแนนดีขึ้นเข้าใจเนื้อหาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่และสามารถใช้ต่อยอดสอบสนามใหญ่ๆได้อีกมหาศาลและที่สำคัญพี่กัปตันอัปเดตข้อสอบใหม่ปีหกสามปีหกสี่
ท่านบอยพี่ชาน โอเคนะ P สอง V สองส่วนด้วย T สองเขาต้องการสมการนี้ใช่ปะพี่จะดูแล้วว่าพี่ต้องการใครพี่ต้องการใครต้องส่วนด้วย K หนึ่งตรงปะเร็วปะ
เน้นเรียนสนุกเข้าใจมากกว่าท่องจำ
มันจะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีทริคต่างๆนะครับในการจำครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำโจทย์แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ
พี่กัปตันสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ บอกเทคนิคต่างๆ เนื้อหานี่แน่นมากๆ
พี่กัปตันอะเทคนิคการสอนดีสอนแบบแซ่บแล้วก็แบบพลังเหลือล้น
คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้
คือตอนมสี่เราได้เกรดสองแล้วแบบเรามาเรียนตอนมห้าเทอมสองคือเราได้เกรดสี่เลยนะคะทุกคน
จากเด็กคนหนึ่งที่ได้เกรด สองจุดห้า กลับกลายมาได้เกรดเคมีเกรดสี่ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ
แถมทุกคอร์สได้รับหนังสือฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้านหากใครสนใจทักแชทสอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลยรับรองเรียนสนุกคะแนนปังปุริเย่แน่นอนเคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจ